เดี๋ยวมุดป้าไปเอาเลมอนกันโอ้ ใส่ละ สองหน่วย สุกแล้วงามอยู่นี่ตัวนี้ อ่าเอาเดี๋ยวลูกน้องไว้ ห้อนตีไปใส่มาไปห้อนตีไปใส่มา เลี้ยเหรียญใส่มา เอาเก็บเลมอนกันอึ๊บแหม อึ๊บเดี๋ยวอีกลูกหนึ่ง ลูกหนึ่งอยู่ในป่าพี่เฮ้ยอันนี้ก็ลูกใหญ่ครับ สร้างมาปั่นพอได้เปิดเปิด มา เลมอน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  เอาไปดองน้ำผึ้งครับเนี่ย ใส่สมตำกับแซ่บเด้ เมื่อวานนี่ตำ บักทั่ว ใส่เลมอนแซ่บคือกัน อูมามิ หอมหินหิน เนี่ยหลายละ พอเก็บไปบังแล้วก็มีครับเนี่ย เก็บไปแน่แล้วก็มีว่านก้อนนี่ นี่ก็มาเก็บอีกซ้ำอีกเทื่อหนึ่ง โอเค
บู๊จะหาอย่าง
ใส่มันรถจักหน่อย อันนั้นเลมอนบุญบุบุกไปเอาข้างใน มาเมื่อนี้เขามาลุยสวนเก็บเลมอน
มันแตกว่าหามหน่วยนี่
มันแตกเบาบางหน่วยบางงามไปเอานั่นสุกบ่เหลืองๆเออสุกเอาเอา
เสียวอยู่ ตู้เย็นปะ
เออ
กินน้ำเหล้า
เดี๋ยวถุงใส่กระเด้อ เอามาลุยเลมอน
เล่มอน
อ่า
โอ้เจ็บอันนี้ไปหาเล่านี่เราตำกับปีเด็กหน่อยเด็กหน่อยกินบ่
อ่า เห็นว่าลูกเลมอน เอาโชว์คนเด้อหน่วยใหญ่คน
โอ้ตีบ่ได้ซื้อ
เออเออเออ
แล้วเลยแต่ว่าเราว่าสิเก็บอันนี้ไปให้ขายให้นะเออรู้อยู่ว่าสิไป
ฮะ วังยานเขาไปเบิ่งโลตัสเห็นบ่สองหน่วยนั่นที่ที่แปดบาทนั่น เลมอนน่ะ
บ่ได้ขายหรอกบ้านนอกบ่มีจักไม่มัน
โอ้บัดนอกว่าจักโลมันบ่ เขาไปเฮ็ดอันนั้น ตัว ผสมน้ำผึ้งตัวเนาะ พูดอ่ะย่อยเตรียมดินอยู่พุ่น
โอ้ยเย้ยข่อยลืม
ต้นนี้มันหน่วยผิวบ่งามวะเนาะ
ว่าสิซื้ออันกะปิพะนะข่อยลืมหยังลืมหยังของมาแตะกี้พ่อของมาเก็บอันนี้ให้มาครับ
มาครับบักนาวแป้นเฮาก็สิเก็บเพื่อนละ เก็บได้น้องนาวแป้นลูกเล็กหน่อยๆลูกจังไดเนาะหั่น เก็บบ่เป็นเด้ อันนี้ไหม นาวแป้นไหม เจ้าต้นนี้ดอกนี่นี่ต้นนี้มันสิสุกกว่า มันโลนเต็มดินอยู่ เด้อ เอาลูกมันล่วงกันโอ้ ล่วง เต็มเลย โอ้ ล่วงเต็มดินอยู่พี่น้อง ท่านผู้ชมเลยเบิ่งดู เก็บมันออกนะ มันหลายเกิน เก็บมันออกโอ้หอมคัก หอมหอมหอม หอมคักหอมคัก เลมอน สอนสอนหอมคัก บ่ยมักนาวแป้นบ่เลมอนบ่ผิดเออ หอม หืม หอมหอม อ่ะ ใส่ถุงกันเฮา อึ๊บเออ ไปแล้วก็ได้หลายแล้วล่ะของฝากของตอนบัดนี้
นี่แหละกระตาเห็ดสามเลย
เออ
เธอลืมว่าจะเอาเห็ดให้ถุงลืม
อู้ไปไปขึ้นรถลูกน้องใช่ปะ มาเด้อมาเด้อ เมื่อบ้านบ่มาเด้อ
เด้อเพื่อนเนี่ยบ้าน
เด้อมาขึ้นรถเด้อส่วนนี้จากเด้อ เด็กๆอ่ะ คลิปนี้ก็ขอไว้ซ้ำนี้ก็นะครับนะแดดแห้งเลยเด้อบัดเฮาสิได้กลับแล้วเด้อบัดครับผมสำหรับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับ เมื่อแล้วเมื่อแล้วขอบคุณครับทุกคน ขอบคุณที่ติดตามรับชมเด้อให้โชคหมันร่ำรวยร่ำรวยทหารเกณฑ์ทหารอันนี้เฮาทหารกล้าเฮาก็ปลอดภัยทุกคนครับ ทหารกล้าทุกคนปลอดภัยเด้อขอบคุณครับทุกคน